หลวงตาบุญชื่นได้ เดินออกจากวัด ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จก็ได้เดินออกจากวัดนะครับ จาริกธุดงค์ต่อนะครับ ไปนาตาล มีญาติโยมสาธุชนมาให้หลวงตา เคาะหัวให้นะครับ หลวงตาได้เคาะหัวมานะครับญาติโยมก็ หนาแน่นนะครับวันนี้วัด ยุ่งหน้ายุ่งหน้า ผมคือเด็กวัดบ่เนี่ย <laughs> ญาติโยมกับหลายนะครับเนี่ยเต็มที่นะครับ รอรับหลวงตาเคาะให้
ที่ทหารนี่มากับพระเลยย่ามพระเนี่ย
หลวงตาให้ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับ สาธุสาธุ พนมมือขึ้นนะครับ ทหารพันกรมทหารพรานที่23นะครับก็มา นี่ กรมทหารราบที่6รอถ่ายรูปหลวงตาไปอัดกรอบเด้อ
ครับอัดกอครับ
เอาไปเอาไป พอนี่ครับ ขับรถนี่ขี่ได้ป่ะน้อง
ครับไปแล้ว
ไปส่งจากเครื่องทางได้ป่ะ
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
ไปหนึ่งยกพี่
ได้ป่ะได้ป่ะ
ไปเท่าไหร่ครับ
เนี่ย เออบ่เป็นยังไง
พี่ไปถ่าย
เป็นยังหลวงตาเนี่ย
อันตราย
วัดศรีสมบูรณ์ครับหลวงตาบรรชัน ทหารเสาแรกกับยางที่ยางจากที่ตุดงต่อไป ดอนตาลครับ พี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ได้ด้วยครับเด้อช่อง YouTube จ่าบ้านนา ฅนโก้นะครับเด้อพี่น้อง สำหรับ คลิปนี้ก็ขออันยุติไปก่อนครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมถ่ายให้อีกครับ สาธุอนุโมทนาบุญนะครับ
เอาลบเอาลบ